Who run the world? Girls. Who run the world? Girls. Who run the world? Girls. Who run the world?
บียองเซ่ไม่ใช่แค่นักร้อง ไม่ใช่แค่ซูเปอร์สตาร์แต่คือปรากฏการณ์ทางวัฒนธรรม ที่นิยามคำว่าความยิ่งใหญ่ ใหม่ทั้งยุคสมัย ทุกการก้าวขึ้นเวที ไม่ใช่แค่การแสดง แต่มันคือพิธีการ ทุกเสียงร้องไม่ใช่แค่โน้ตดนตรี แต่มันคืออำนาจที่ถูกควบคุมอย่างสมบูรณ์ เธอไม่ได้เพียงขึ้นโชว์ เธอยึดพื้นที่ทั้งหอไว้ในมือเดียว ไม่ว่าจะเป็นสนามกีฬา เทศกาลดนตรี หรือเวทีที่คนทั้งโลกจับจ้อง ตลอดหลายทศวรรษบียองเซ่ไม่ได้ไล่ตามยุคสมัย แต่เป็นคนที่ทำให้ยุคสมัยต้องวิ่งตามเธอ จากเด็กหญิงธรรมดาในฮิวสตัน สู่ศิลปินที่นิยามคำว่าสถานะใหม่ ทั้งอุตสาหกรรม สถานะนี้ไม่ได้ถูกมอบ มันถูกสร้างขึ้น ทีละก้าว ทีละเวที ทีละยุคสมัย เส้นทางจริงของผู้หญิงคนหนึ่งที่ก้าวจากเด็กหญิงธรรมดา สู่สถานะที่โลกเรียกพร้อมกันว่า Queen Bee บียองเซ่ จิเซล โนลส์เด็กหญิงจากฮิวสตันที่ร้องเพลงครั้งแรกในโบสถ์และเสียงนั้นเปลี่ยนชีวิตเธอไปตลอดกาล พ่อของเธอ แมทธิว โนลส์ไม่ได้เห็นลูกสาวร้องเพราะ แต่เห็นศิลปินที่ต้องถูกปั้นให้ถึงที่สุด และนับจากวันนั้น ชีวิตบียองเซ่กลายเป็นตารางซ้อมที่ไม่รู้จบ ซ้อมร้องทุกวัน ซ้อมเต้นจนขาอ่อน ซ้อมสีหน้า การยืน การหายใจ ซ้อมแม้กระทั่งการเป็นดาว เด็กคนอื่นอาจได้ล้มแล้วลุก แต่บียองเซ่ต้องทำให้ได้ตั้งแต่ครั้งแรก เพราะคำว่าพลาดไม่เคยอยู่ในพจนานุกรมของพ่อเธอ นี่คือรากของเธอ รากที่แข็งแรง แต่ก็รากที่ทำให้เธอเติบโตแบบไม่เคยได้เป็นเด็กจริง ๆ
Destiny's Child ไม่ได้เริ่มด้วยสามสาวอย่างที่เราเห็นทุกวันนี้ แต่มันเริ่มจากวงเด็กชื่อ Girls Tyme
Like love's got a hold on me. If this is wrong, I
เด็ก 6 คนที่ถูกฝึกเหมือนนักกีฬาโอลิมปิก หลังการคัดหลายรอบ 4 คนที่ถูกเลือกให้เซ็นสัญญาคือ Beyoncé เคลลี่โรแลนด์ ลาทาเวียโรเบอร์สัน และเลโทยาลักเก็ตนี่คือ Destiny's Child รุ่นแรกที่พุ่งทะยานสู่ชาร์ตเพลงระดับโลกด้วยความเร็วที่น่าตกใจ
You were saying no, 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 no. When it's really yes, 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 yes.
แต่ในความดังนั้น พ่อของบียอนเซ่คือผู้จัดการ และการบริหารแบบเข้มจนแทบไร้ช่องว่างหายใจทำให้สมาชิกคนอื่นเริ่มตั้งคำถาม ทำไมรายได้ไม่ถูกแบ่งอย่างยุติธรรม ทำไมบียอนเซ่ได้บทนำแทบทุกเพลง ทำไมการตัดสินใจทุกอย่างขึ้นอยู่กับแมทธิวเพียงคนเดียว ในปี 2000 ลาทาเวียและเลโทยาพยายามหาผู้จัดการกลาง เพื่อปกป้องสิทธิ์ตัวเอง แต่การต่อรองนั้นกลับนำไปสู่การออกจากวงแบบปาดน้ำตา มิเชล วิลเลียมส์และฟาร่าแฟรงคลินถูกดึงเข้ามาแทน แต่ฟาร่าอยู่ได้เพียง 5 เดือน
Ladies, leave your man at home. The club is full of ballers and their pockets full grown. And all you fellas leave your girl with a friend.
สุดท้าย Destiny's Child ก็ลงตัวเป็น Beyoncé Kelly และ Michelle สามสาวที่โลกจดจำ
Survivor. I'm not gonna give up. I'm not gonna stop. I'm gonna work harder. I'm a
แต่ในความสำเร็จนั้นมีคำถามมากมายที่ตกลงมาบนไหล่บียอนเซ่ สื่อกล่าวหาว่าเธอผลักสมาชิกออก ว่าเธอเป็นตัวปัญหา ทั้งที่ความจริงคือเด็กผู้หญิงคนหนึ่งที่ไม่มีอำนาจในระบบบริหาร แต่ถูกโลกตัดสินว่าเธอมี นี่คือรอยแผลลึกและเป็นช่วงที่เธอเริ่มจมดิ่นในภาวะซึมเศร้า
ปี 2003 บียอนเซ่เดบิวต์เดี่ยว และโลกก็ยืนขึ้นปรบมือให้เธอ
Got me looking so crazy right now. Your love's got me looking so crazy right now. Got me looking so crazy.
แต่ในปี 2011 เธอตัดสินใจยุติความสัมพันธ์ทางธุรกิจกับพ่อที่ปั้นเธอมาตลอดชีวิต มันไม่ใช่การทะเลาะ มันคือการเติบโต การหายใจด้วยปอดของตัวเองครั้งแรก การสร้างบริษัท Parkwood Entertainment เพื่อเป็นเจ้าของเส้นทางอาชีพโดยสมบูรณ์ ความสำเร็จนี้แลกมาด้วยความเจ็บปวดเงียบๆ เพราะการเดินออกจากคนที่สร้างคุณมาไม่เคยง่าย ไม่ว่าจะเก่งแค่ไหนก็ตาม ในปี 2013 เธอยืนด้วยตัวเองครั้งแรก ผ่านสตูดิโออัลบั้มชุดที่ 5 Beyoncé นี่เป็นการประกาศก้าวให้โลกได้เห็นว่า นี่คือตัวตนที่แท้จริงของเธอ โดยไม่ต้องมีตัวตนสมมุติอย่างซาชาเฟียสเข้ามาเกี่ยวข้องอีกต่อไป
Drunk in love, we be all night.
ความรักของบียอนเซ่กับเจซีคือพลังงานมหาศาล สวยงาม จริง และซับซ้อน พวกเขาผ่านความสำเร็จมาด้วยกัน แต่ก็ผ่านความผิดพลาดมาด้วย รวมถึงการนอกใจ ที่สะเทือนหัวใจบียอนเซ่จนแตกเป็นเสี่ยงๆ และเธอก็เปิดแผลนั้นให้โลกเห็น ผ่านอัลบั้มเลมอนเนดผลงานที่กลายเป็นเสาหลักทางวัฒนธรรมว่า ผู้หญิงไม่จำเป็นต้องเงียบ แม้หัวใจจะสั่นไหวเพียงใดก็ตาม
Don't work out that way. No, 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 no.
MTV VMA ปี 2011 Beyoncé ร้อง Love on Top ด้วยรอยยิ้มที่เหมือนเธอเพิ่งค้นพบความหมายใหม่ของชีวิต
Everybody ask me why I'm smiling out from ear to ear.
ท้ายเพลง เธอปลดสูทลูบท้องแล้วยิ้มกว้าง ไม่ต้องพูดอะไร ทั้งโลกก็รู้ว่า ราชินีกำลังจะเป็นแม่ ทวิตเตอร์ล่ม เจซีน้ำตาไหล เสียงกรี๊ดกึกก้องไปทั้งหอ มันเป็นโมเมนต์ที่บียอนเซ่ดูเป็นมนุษย์ที่สุด และสวยที่สุดเท่าที่โลกเคยเห็น แต่ก่อนที่ Blue Ivy จะเกิด บียอนเซ่เคยแท้งลูกหนึ่งครั้ง เธอบอกว่ามันคือความเศร้าที่ลึกที่สุดในชีวิต เพราะนี่คือครั้งแรกที่เธอไม่สามารถควบคุมอะไรได้เลย ไม่เหมือนบนเวที ไม่เหมือนในสตูดิโอ ไม่เหมือนกับชีวิตที่ถูกวางแผนไว้ทุกวินาที มันคือการสูญเสียที่ทำให้เธอเปลี่ยนวิธีมองโลกไปตลอดกาล ปี 2006 บียอนเซ่แสดงในภาพยนตร์เรื่อง Dreamgirls บทดีน่าโจนส์ ผู้หญิงที่ถูกอุตสาหกรรมปั้นให้เป็นดาว ถูกกำหนดให้ยิ้ม ให้ยืน ให้สวย โดยไม่ได้ถามว่าเธออยากเป็นแบบนั้นจริงไหม และนี่คือบทที่เหมือนสะท้อนชีวิตบียอนเซ่เองอย่างเจ็บลึก
Y'all gonna stay here and open your own act.
Did you say our own act?
ตอนที่เธอร้อง Listen ทุกคำเหมือนการประกาศว่า ฟังฉันบ้าง นี่คือเสียงของฉัน ไม่ใช่เสียงที่ใครสร้างให้ฉันเป็น ต่างจากบนเวที ในฉากนั้นบียอนเซ่ไม่ได้แสดง แต่เธอกำลังปลดปล่อยความเจ็บของตัวเอง Dreamgirls ไม่ได้แค่ให้เธอชื่อในฐานะนักแสดง แต่เป็นแรงผลักให้เธอกล้าตัดสินใจครั้งใหญ่ในปี 2011 ปีที่เธอแยกจากพ่อในฐานะผู้จัดการ เพื่อฟังเสียงของตัวเองเป็นครั้งแรกจริง ๆ ปี 2018 บียอนเซ่ทำสิ่งที่ยิ่งใหญ่ที่สุดในชีวิต โชว์ Homecoming ที่โคเชล่า เธอซ้อม 8 เดือน คุมทุก detail ฟื้นตัวหลังคลอด และสร้างโชว์ที่ไม่ใช่แค่การแสดง แต่คือการเฉลิมฉลองวัฒนธรรมคนผิวสี ความเป็นแม่ ความเป็นผู้หญิง ความเป็นบียอนเซ่ นี่คือการพิสูจน์ว่า แม้หัวใจเธอจะเคยแตกเป็นผง แต่เธอยังสร้างอภิมหาโชว์ได้ โดยไม่ลดทอนความเป็นมนุษย์ลงแม้แต่น้อย Renaissance คือช่วงเวลาที่บียอนเซ่ไม่ต้องสมบูรณ์แบบ ไม่ต้องพิสูจน์ ไม่ต้องทำให้ใครพอใจ เธอเต้นอย่างที่อยากเต้น ร้องอย่างที่อยากร้อง เป็นตัวเองอย่างเต็มที่ที่สุดเท่าที่โลกเคยเห็น
You won't break my soul. You won't break my soul. You won't break my soul.
ตลอดเส้นทางที่ผ่านมา สิ่งที่ทำให้บียอนเซ่แตกต่าง ไม่ใช่เพียงเสียงร้อง ไม่ใช่เพียงการแสดง และไม่ใช่เพียงความสำเร็จที่นับเป็นตัวเลข แต่คือความสามารถในการยืนอยู่เหนือเวลา โดยไม่ต้องอธิบายตัวเองซ้ำ โดยไม่ต้องไล่ตามใคร และโดยไม่ต้องลดมาตรฐานลงเพื่อให้โลกตามทัน เธอไม่ได้กลายเป็นสัญลักษณ์เพราะถูกยกขึ้น แต่เพราะยืนอยู่ตรงนั้นอย่างสม่ำเสมอ อย่างแน่วแน่ และอย่างไม่มีใครแทนที่ได้ ในอุตสาหกรรมที่เปลี่ยนเร็ว ชื่อจำนวนมากผ่านมาแล้วก็ผ่านไป แต่บางชื่อไม่ต้องถูกพูดถึงซ้ำ เพราะมันฝังอยู่ในโครงสร้างของยุคสมัยไปแล้ว บียอนเซ่ไม่ใช่บทสรุปของความสำเร็จ แต่คือมาตรฐานที่ถูกใช้วัดทุกสิ่งหลังจากนั้น และชื่อนั้นยังคงยืนอยู่โดยไม่ต้องประกาศ ไม่ต้องพิสูจน์ และไม่ต้องแข่งขันกับใครอีกต่อไป ขอบคุณที่รับชมจนจบ ถ้าคุณอยากฟังเรื่องราวของศิลปินคนไหน คอมเมนต์ชื่อไว้ด้านล่างได้เลย แล้วอย่าลืมกดติดตาม เพื่อไม่พลาดเรื่องราวของศิลปินคนต่อไป